เนี่ยสมมติแม่งต่ำเงี้ย
เออเออ
ต่ำเงี้ย ต่ำคานคานคานเขาเรียกคานศอกไว้เงี้ย
แล้วมันตาทำไง
บ้าตอนนั้นไม่มีปัญหา
เออ
ปืนนะบอกเลยเว้ย
ปืนปลอมนะ
ปืนจริงดิ
มีกระสุนไหม
อ่าตอนนั้นไม่มีตอนฝึกไม่มี
ทำไมแกเป็นคนเคารพ
แล้วคานคานคานอะไรอย่างงี้
นางกินละ
เพราะถ้าหัวเราโดน โดนไอ้ตาข่าย
เออนะเดี๋ยวก่อนให้น้ำก่อน หิวน้ำ
Uy, la funa. Funa yo no. Uy, funa.
เดี๋ยวมึงไม่มึงถามอะไรกูตอบนะ กูจะตอบ
ไม่ถ้าโดนอ่ะถ้าโดนอ่ะเป็นยังไง
อ๋อโดนกระตุ่มเลย
ตาย
ตายทันที เพราะ
อันไม่แค่ฝึกเหรอมึงจะตายเหรอ
ไม่อ๋อไม่ดิ
คุณตะกาศ
อันนี้ยุทธวิธี
อ๋อ
ยุทธฝนมึงเข้าใจยุทธวิธีไหม
เออเออวิธีไง
หมอบไปงี้
ปึ๊บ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 
หมอบ แล้วปืนนั่นอยู่ในอกเนาะ
แล้วเวลาเอากับเมีย
เอา
ครั้งหนึ่งเหรอ
กูไม่ต้องลำบากขนาดนี้เอา
ระวังหัว เวลาเอากับเมียไง
มึงก็พูดไป
เอามึงไม่เคยสาธิตเลยอ่ะกูก็อยากรู้เผื่อมึงเอาผิดท่าไม่ได้ลูกได้อะไร
นี่เรื่องจริงนะ คือยุทธวิธีการเนี่ย
เอา
การอย่างเงี้ย
ตัวเออตรงนี้ตรง
ปึ๊บ
อันนี้อันนี้
นี้มากวาดกวาดอันนี้ลงพอดี
อันนี้พยายามไม่คืบหน้านะ แล้วปืนอยู่หน้าอกเนี่ย
เออ แล้ว
แล้วโดนรุ่นหนาวแหละก็ตายทันทีอย่างที่บอกไง
ไม่ผ่าน
ตายแน่นอนไงเพราะข้าศึกก็
ขยับขยับอีกหน่อยอันนี้ก็ลงพื้นเลย
ข้าศึกเขาก็จะมีลวด
What is it?
แล้วมึงโดนไหม
หนามไง ฮะ
มึงโดนลวดหนามไหม
อ้าวเราเราต้องรอดให้ได้ไง รอด
แล้วรอดไหมเนี่ย
โดนซ่อมดิครับ
ไม่รอด
มีรอดบ้างไม่รอดบ้างโดนซ่อมไง
เออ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 
นับนับ